ศาลาสิบสาม หลวงพี่ไสยศาสตร์ ตอนที่ผมบวชครั้งแรก เหมือนกับเป็นการฉลองอุโบสถของวัด พระทุกรูป ต้องท่องอิติปิโสหลังจากทำวัดเย็น เป็นปกตินั่นแหละครับ และหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปจำวัด แต่เรื่องที่น่ากลัว กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ เพราะพระที่มาจำวัดอยู่กุฏิเดียวกับผม แกนับถือศาสนาที่ไม่ใช่พุทธ นั่นไง คิดอยู่ในใจถึงผมจะไม่ได้ลบหลู่ แต่พระคุณท่าน ที่ร่วมชายคาคงไม่คิดเหมือนกัน เวลาประมาณสามทุ่ม เหล่าภิกษุ จะไปร่วมเสวนาภาษาธรรมกันในศาลาใกล้เมรุเผาศพของวัด ขณะที่พระรูปนั้น ท่านที่จำวัดอยู่กับกุฏิเดียวกับผม อยู่ดีๆแกก็เดินไปที่หน้าประตูวัด ตอนนั้นผมกับภิกษุอีกหลายท่าน ก็ทำท่างุนงง ว่าแกเดินไปทำอะไร แต่ที่น่าตกใจก็คือ แกเดินไม่สำรวมเลย เดินสะบัดแขนไปมา พอไปถึงหน้าวัด แกก็หันมาถามว่า เมื่อกี้ใครมา ผมกับหลวงพี่รูปอื่นก็พากันสงสัย แต่ก็ไม่ได้ตอบอะไร ซึ่งผมไม่ขอเอ่ยชื่อผู้ที่มาบวชด้วยกันนะครับ เขานับถือศาสนาอื่นไม่เหมือนผม ผมจะคิดว่า เหมือนเป็นการให้เกียรติ เขาเริ่มไม่เป็นตัวของตัวเอง เขามักจะบอกว่าผู้ชายคนนั้น มารอที่หน้าประตูวัด เขามีอาการเหมือนคนสติไม่ดี หลังจากที่เป็นแบบนั้นมาสักพัก ทางคณะสงฆ์ก็รับตัวเขาไปที่โรงพยาบาลเฉพาะ ตอนนั้นเวลาประมาณสองทุ่มตรง ว่าจะไม่พูดแล้ว แต่ก็ขอเรียกชื่อแกหน่อยละกัน ให้แทนว่าหลวงพี่รอด หลวงพี่แกบอกกับผม ซึ่งตอนนั้นห่มจีวรอยู่ หลวงพี่ระวังคนที่มาทากุฏิตอนดึก กับคนที่ยืนหน้าวัดด้วยนะ ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร แต่นี่คืออีกเรื่องเลย ที่ผมเจอก่อนเรื่องที่ผมจะเล่าก่อนหน้านี้ ช่วงดึกคืนหนึ่ง ผมสงสัย ที่พระเพื่อนอยู่ด้วยกันคอยตักเตือน หลังจากที่ทำวัดเย็นเสร็จ ความคิดนั้น ก็ผุดขึ้นมา ใช่แล้ว ความคิดของหลวงพี่รูปนั้น ตอนนั้นผมก็กล้ากลัว ไปนั่งอยู่หน้าวัดที่มีต้นโพปกคลุม มาคิดดูอีกที เราไปทำอะไรตรงนี้ แต่แล้วผมก็เห็นหลวงพี่ หลวงพี่รูปนั้น ที่เคยจำวัดอยู่กับกุฏิเดียวกับผม แกมาได้ยังไง แกเดินมาหาห้องน้ำ ผมก็เลยพาไป ผ่านไปไม่ถึงสองนาที แล้วแกก็บอกกับผมว่า ระวังนะท่าน สีกาคนนั้น ผมก็งงๆ ก่อนที่จะพยักหน้า พร้อมส่งยิ้มอ่อนแทนคำตอบ ก่อนที่จะถามแกว่า แกมาได้ยังไง แต่แกไม่ตอบอะไร ก่อนจะเดินหายลับไปกับความมืด แล้วตกลง แกเป็นอะไร มายังไง ไม่ทันจะได้ถามไถ่ แต่พอหลายวันต่อมา มีพระรูปหนึ่งเดินทางมาที่วัด แกเข้ามาในกุฏิของผม มาเอาย่ามของหลวงพี่รูปนั้น ตอนนั้นเอง ผมเพิ่งนึกอะไรขึ้นมาได้ ใช่ มีย่ามของหลวงพี่ ที่เป็นเพื่อนพระของผมอยู่ จากที่ผ่านมาก็ไม่ได้เอะใจอะไร แต่แล้วคืนนั้นเอง ขณะที่ผมนั่งคุยกับพระรูปอื่น มีเณรที่มักจะชอบประเด็นที่กุฏิของผม วิ่งหน้าตาตื่นมา พอเณรหยุดก็หายใจหอบ เอามือชันเข่า ผมก็เลยถามไปว่า มีเรื่องอะไรหรือเณร เณรก็บอกว่าหลวงพี่ หลวงพี่รอนมา อยู่ในกุฏิ มาถามหาของ ผมก็จะงักไปพักหนึ่ง เอาแล้วไง คิดอยู่ในใจ ก่อนจะถามเณรต่อไปว่า แล้วหลวงพี่แกมายังไงหรือเณร แล้วแกได้บอกหรือเปล่า ว่าแกมาหาของสิ่งไหน ด้วยความที่เณรยังคงเหนื่อยหอบจากการวิ่งมา เณรบอกด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ตอนนั้นก็อ่านหนังสือเหมือนที่เคยทำ พอนั่งไปได้สักพัก รู้สึกเหมือนมีคนมาอยู่ข้างๆพอหันกลับมาดู ก็เห็นหลวงพี่รอด เณรก็งง ถามแกไปว่า หลวงพี่มาทำอะไร หลวงพี่มาได้ยังไงเนี่ย แต่แกก็ยังนั่งพับเข่า แล้วถามหาสิ่งของบางอย่างของแก เณรถามไปอีกว่า หลวงพี่กำลังหาอะไรอยู่ครับ ตอนนั้นเอง ที่ทำให้เณรตกใจ เณรบอกว่า หลวงพี่รอนแกตอบว่า มีของที่ยังไม่ได้เอาไปใส่ย่ามด้วย แกตอบแบบไม่ขยับปากพูด และก็ทำหน้านิ่ง แต่กลับเหมือนมีเสียงกระพูด หลังจากนั้น เณรก็ไม่สนใจอะไรเลย รีบวิ่งมาหาผมนี่แหละ อ้าวเณร นึกอยู่ในใจ เณรคงจะให้ผมไปเจรจากับหลวงพี่รอนสินะ พอเข้าใจทุกอย่างที่เณรบอก หลวงพี่ท่านอื่นที่อยู่ด้วยกัน ก็มีสีหน้าไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ พวกท่านรู้สึกอะไรบางอย่างไหม ผมถามออกไป และหลวงพี่รูปหนึ่งก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า ความจริงหลวงพี่รอนนะ แกเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครรู้ทั้งนั้น หลังจากที่แกมาจำพรรษาที่วัดได้ไม่นาน ก็สังเกตได้ว่า แกมีพฤติกรรมแปลกๆมักจะมีพระรูปอื่น เห็นแกไปนั่งสวดคาถาอะไรสักอย่างตอนดึกๆใต้ต้นโพหน้าวัดนั่นแหละ พอเขาไปถามว่าแกท่องอะไร ก็กลับไม่ได้คำตอบ แกเอาแต่ยิ้มให้ไม่ตอบอะไรเลย มีบางครั้ง ที่แกชอบเดินจงกรมตอนดึกไปมารอบวัด พอผมได้ฟังเท่านั้นแหละ ใจมันก็เริ่มหวั่นๆว่าคืนนี้จะเอายังไงดี จะกลับไปกุฏิ หรือจะขอจำวัดกับพระรูปอื่นไปก่อน คืนนี้ท่านมาอยู่กุฏิเราก่อนก็ได้นะ เมื่อหลวงพี่ที่เล่าเรื่องนี้ แกจะเข้าใจความรู้สึกผม แต่แล้ว เณรก็ดึงชายจีวรผมและบอกว่า หลวงพี่ เณรลืมหนังสือสวดมนต์ ถ้าทำวัดพรุ่งนี้เช้า ไม่มีหนังสือสวดมนต์ โดนหลวงพ่อเอ็ดแน่ เอาจนได้นะเณร ผมก็เลยบอกกับเณรว่า ยืมหนังสือของหลวงพี่รูปอื่นก่อนก็ได้ ไม่ต้องกลับไปเอา เณรส่งสายตามันจะร้องไห้ออกมาแล้วบอกว่า ไม่ได้หลวงพี่ หนังสือจะมีชื่อเณรเขียนไว้ ขืนเอาเล่มอื่นไปท่อง จะโดนหลวงพ่อทำโทษหนักไปอีก เอาจนได้นะเณร ด้วยความที่ผมเป็นคนสงสาร ก็คิดอยู่สักพักหนึ่ง ก่อนที่จะได้ตัดสินใจอะไรไป ก็มีเสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นมา คุยอะไรกันอยู่หรือพวกท่าน เจ้าของเสียงนั้น ก็คือหลวงพ่อเจ้าอาวาส ตอนนั้นยังไม่มีใครทันจะได้เอ่ยอะไรออกมา หลวงพ่อท่านก็พูดขึ้นมา หลวงพี่รอนใช่ไหมท่าน พรุ่งนี้ หลวงพ่อจะเล่าให้ฟัง ท่านไม่ต้องจำวัดกุฏท่านก็ได้ และตอนเช้านั้นเอง หลังจากทำวัดเช้าเสร็จ พระรูปอื่น และผมก็ได้ยินคำตอบจากหลวงพ่อ พวกท่านรู้อะไรไหม หลวงพี่รอนมรณภาพแล้ว หลังจากที่ออกจากวัดไปไม่ถึงอาทิตย์ เรื่องของเรื่องก็คือ หลวงพี่รอน แกเล่นของไสยศาสตร์มนต์ดำ หลวงพ่อท่านรู้มาตั้งแต่วันแรกที่หลวงพี่รอนมาอยู่ที่วัดแล้ว แล้วยามที่มีพระมาเอาวันนั้น ก็คือวันที่แกมรณภาพ มีตุ๊กตาดินปั้นหลายตัว มีขวดเล็กๆใส่น้ำมันอะไรสักอย่าง แกคงจะโดนของเข้าตัว ควบคุมวิชาที่ได้ร่ำเรียนมาไม่ได้ และสิ่งของแกที่พยายามมาหาในกุฏินั้น ก็คือขวดสีดำ ที่น่าจะหล่นออกจากย่ามของแก ก็ไม่รู้ว่าเป็นขวดอะไรนะ มันได้คำตอบก็คือ ขวดนั้น ใส่เถ้ากระดูกของคนตาย หรือจะเป็นเพราะบาปกรรมหรือด้วยอะไร ที่แกมรณภาพ หรือเพราะสิ่งที่อยู่ในขวดนั้น ตอนนั้นเอง คำพูดหนึ่งผุดขึ้นมาในความคิด ท่านระวังสิกา กับผู้ชายคนหน้าวัดคนนั้นนะ หรือพวกเขา อาจจะเป็นเจ้าของสิ่งนั้นๆแต่ว่า คงไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ ที่ผมจะไปสืบหา หรือพิสูจน์อะไรเกี่ยวกับเรื่องแบบนั้น และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ ท่านผู้ฟังอย่าลืมกด Subscribe ให้กับเรา และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องหลอนในคลิปต่อไป